ก็จะเข้ามาได้
ฉันจะอยู่คนเดียวด้วย
ฐานเวรยามเยอะแยะมากมายไอเราจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าเกิดมีนางสนมอยู่ข้างในทำยังไงอะ จะส่งสัญญาณเข้าไปก่อน
ก็ไม่รู้
โอ๊ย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 
ตายแล้ว เสียงว่ามาแล้วฉันต้องส่งเสียงตอบรับซะหน่อย
เสียงตอบรับแสดงว่าทางโลก โอ๊ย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 
เดี๋ยวพี่มีใครเห็นหรือเปล่า
เหมือนฟ้ากำหนด รถกำหนัดเข้าไกล นางลาเห็นหน้า ต้องยืนเขขา หน้าแข้ง ทุกส่วนมันแข็ง ขึงขังโอ้ยกันสิ
ขอ ตัว บอกใจ ในเมื่อหมูไป ไกลมา
ใครเนาะ
เชิญได้ว่าพี่ ไม่พา ในเมื่อไกลมาดังวัง
จะทำอะไร
แย่เลย
ท่านคงรู้
ทำอะไรฮะ
ถ้าใคร แอบดู อย่าดัง
โอ้โห ไอ้นี่ตามติดแล้ว
ไอ้มินทา
เฮ้ย
มึงทำเป็นเหรอเนี่ย จะนำความเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนกูว่ามึงเป็นชั่วกันซีมินทามึงเจอกูแน่